ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີອາປະລຸງ ສະບາຍດີເບິດສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ ສະบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดียามบ่ายๆพี่น้องเอ้ย เปิดคลิปมาก็เห็นต้นตาล เฮาสิพาพี่พาน้องไปเก็บหมากตาลนะพี่น้อง หรือว่าเก็บลูกตาล ตอนนี้บ่าวบิ๊กกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย พุ้ ต้นหลายๆ ต้นหมากหลายๆ ต้นแถวหมู่นี้บ่าวบิ๊กขึ้นเบิดแหละ เบิ่งไง ความแห้งแล้งกล้าก็ตายเบิดพี่น้องเอ้ย ออกมาดำนาเนาะ มาดำนาแล้วก็พักตอนบ่าย บ่าวบิ๊กขึ้นหมากตาลบัดนี้ ฟู พันลงมา ออกนะแม่ ออกนะแม่ อย่าไปเข้าใกล้ โอ้ย ลงมาเลยพี่น้องเอ้ย ตาลลงมา บ่าวหอมน้อยกับสาวปีเพิ่นอยู่ในเหง้ามาเก็บ ป้าติ ดกดกพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ใด มึงในหมากมัน บ่าวบิ๊กขึ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไป ต้นก็สูงเติบอยู่เนาะ 10 กว่าเมตร พอ 20 ผมจักเนาะ เดี๋ยว มาข้าง มาเบิ่งข้างนี้เนาะ เดี๋ยวให้บ่าวบิ๊กพันลงมาซะก่อน แล้วเฮาสิเก็บพี่น้องเอ้ย ไปผ่า เฮ็ดของหวานแซ่บๆเลยพี่น้อง ผู้ใดสิเคยกินอาจสิฮู้เนาะว่า เวลาเฮาเฮ็ดของหวานน่ะหอมๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหวานลูกตาล เบิ่งดกดก บ่าวบิ๊กใส่เกินไม้ไผ่ อุ้ย ใส่เกินไม้ไผ่เด้พี่น้อง ไม้ไผ่ลำเดียวขึ้นไปได้เสย มันแก่หรือมันอ่อน ทำพันลงมาน่ะ แก่ อีพันลงมาเฮ็ดหยัง มันจะบ่ตกใส่เข่าบ่ ป๊าดติพี่น้อง ประมาณ 20 กว่าเมตรพู้นแหละ เพิ่นว่าพันเนาะ เพิ่นว่าเพราะบ่ให้มันหล่นลงใส่เข่า มันยามมันสุกนะ มันหล่น ต้นตาลก็หลายต้นเด้พี่น้อง มันก็มีตัวอ่อนอยู่หาม โอ้ ลงมาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สองผัวเมียไหลย่านบักตาล <laughs> เก็บออกมา หมากอ่อนนะ มากองเมี้ยน เป็นความสามารถส่วนโตเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าสิทุกคนสิขึ้นได้เด้ต้นตาลนี่ เอานะแม่นะ ลงมาอีกแล้วนั่น นั่น ไปเก็บมา
มันแก่ไว้อีไหน เดี๋ยวออก
ขึ้นไม้ไผ่ลำเดียวเนาะ ไต่ขึ้น ลูกไผ่กะกับหญ้ากะเถียงกันกินบักตาล ถ้าซ้อมนะ อย่าเอาลงมาอีกแล้วนะ
แล่น
หั่น มันแตกไปแล้ว เก็บมา ตัวมันแตกไปนะ
เออ พอได้กินเนาะ
บักตาลงัวบ่ จักบักน้อยๆ
ตาม
อันนี้แม่ปีนะ เก็บมา
เก็บมา
เออ ไปเก็บมาหำน้อย ไปเก็บซะก่อน อยากเยอะจังกิน
เอาสิสำรวจเบิ่งว่ามันอ่อนหรือมันแก่
ผู้ถิ่มลงมาหลายเลยเด้นะ
ได้สิอยู่ได้นี่นะ หำน้อยตอนนี้
นะหำน้อยนะ แซงตัวน่ะกับแซงตัวน่ะ
อ่อนนี่นะ เอามา
เออ เอามา พู้น ผู้แซงตัวหนึ่ง ผู้เด้ ผู้แซงตัวหนึ่ง เออ เออ มึงขี้จืดดิมา
แซงหนึ่ง
สามแซงเลยได้ มันถิ่มลงมาน่ะ นั่น นั่นเด้น่ะ ใกล้ๆ กันน่ะ แม่นเบิดน่ะ เข้าไป ไปเก็บ
จกกินโลด เอามือจกกินโลด สิมาหับหยิบยังอีก ผ่าให้กินเลย เออ
อ่ะ อ้ายถิ่มลงมาอีกแล้วฮะ ไปได้ไหมปี
อ่อนโพดหา ผ่าแล้วก็เอามาให้หมู่ผ่าในผ่านะ นางงาม
ผู้ถาผ่าก็ถาผ่าอยู่
อ่อนโพด
โอ้ ไปเก็บ มันบ่ได้จื้อได้หมากนะ บอกตาให้กินก็ไปแต่สิได้กินอยู่บ่ โอ้ พันถิ่มเบิดเลย เชฟมืออาชีพ
เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน
อย่าไปได้ นี่นะ นี่ก็เก็บเพ่งอยู่นี่ เดี๋ยวให้ป้าผ่า จะให้ป้าเอาให้นี่
ไปเอา
มันแก่นะ มันกินบ่ได้ นี่จูอ่อนมานี่ เมื่อว่าสิหมากใหญ่เท่าใดก็กินได้
หมากใหญ่กินได้
<laughs> ลูกพี่ว่าหมากใหญ่เท่าใดก็กินได้ หมากใหญ่นะมันแก่
หมากใหญ่มันกินได้ หมากน้อยนะมันแก่ มันกินบ่ได้ เออ เออ
ถือโทรศัพท์ลงมา
มาถ่ายคลิปไป สบายดีพี่น้อง แล้วอะ เบิ้ลเลยติ
เอาเบิ้ล เบิ้ล
หมูยางเต้น หมูยางเต้นออก
หมากแตนอ่อน
แต่
แก่บ่นะ
แต่
หมากแตน หมากตาล
เราจะเอาเมือนำเลยบ่
อย่าถอยมาใส่ผ้าด้วยอีพอ อีพอเบิ้ล มาปลาน้องเลยน้องมึงบ่ห้องกะกากอยู่บ่
ไปอย่าไป
เดี๋ยวไปใกล้ยังวะ เบิ้ล เบิ้ล
อ่อนได้ตัวนี้แต่มันถือมาเนี่ย
บ่ มึงมักตาลก็มีแต่ตาลน้อยๆ
เบิ้ลอะ เบิ้ลแล่ตามเมื่อกี้นี่ บอก
เอาลงถือมา
โอ้ยบ่ได้กินแซมทิม
เห็นรูดมือเลย
เห็นหลุดมือ ถามไหม มันอ่อนโพดบ่
คุณให้บอกไม่กี่บอกไม่ผม นั่ง นั่ง โอ้ กูก็ตายผมเห็นอยู่
เออเอาไปฝากกินอยู่เทียงนำ
โอ้ตัวบ่เบิ่นเอามาก็บ่แก่เนาะมันรู้จักน้ำตาลไว้บักอันนี้โอ้
ว่าทำไม่เคยเป็นการผู้นะอยู่อ้าอ้าอยู่นะ
มันเก่งเด้อมันเอาน้ำตาลมาให้ป้าผ่าก็รู้จัก
ตาเกินเลย
มันก็สำคัญดีแม่นะบู
เออมิเอ้ยมึงจกลงเลยอย่าปาดินเด้อเอ้ยบอก
แม่
ยังเอ้ยมันหน่วย
โอ้ยเบิ้ล
โอ้ยอันผู้ปาดบักอันตาลกัน
แม่นะบูเขาสำคัญ มา
ไอ้บิ๊กลงมาลงมา พันลงมาเบิดแล้วบัดนี้สิลงมาแล้วอย่าบังคับ อย่าขึ้นเขาไปได้ลูก
ต้องมาไงงาน
เดี๋ยวไอ้บิ๊กสิลงมาถ้าเบิ่งตอนลง
จักโตเห็นยังในด่างผ่านช่างไหม
เอาตามกินดู แกงดูโซ่
ไอ้นี่ถึงข้างมาไหม
แกงอะไรปะ มึงงอกมึง
โอ้ห้ำตรงแลนเลย ห้ำตรงแลนมาแล้วบังคับอย่าไปใกล้ลูก
การเราควรทรมาน
โอ้น้ำแข็งพวกล้างมือ ได้
อ๋อมันชี้ง้อนี่ซอยเขาเถอะเลย
โอ้ยเอา
เอาใจ
พี่มาจับเกินให้อ้ายได้ไหม <laughs> กำลังลงพี่น้องเอ้ยสังเกตตอนลง แต่ตอนขึ้นเฮาบ่ได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่า ตอนเบาบิ๊กกัน ขึ้นเฮายังอยู่เถียงพอ ลงมาแล้ว
โอ้ยสิได้หมกตาลเด้เนาะ
เป็นรถไถหมกตาลแต่มามันแก่ไปเลย ดูพี่น้องหมกตาล แต่ว่ามันแก่
พี่มาแล้วแม่นี่ หันนี่ ไก่น้ำ
ผ้า <laughs> ไอ้บิ๊กถิ่มลงมาแล้ว ไอ้บิ๊กยังถือเมี้ยนอยู่ผ้า เอื้อยบอกให้ถิ่มลงก็บ่ถิ่ม
ถิ่มแล้วตั้งคำน้อย
ป๊าด เป็นรถไถ มันแก่เบิดแหละ มันแก่เบิด
ลายดีเนาะ บ่ปาด
มาเผาซื่อๆ เนาะ บ่กินเนาะ เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ตั้งหลายเป็นรถ เดี๋ยวเฮามาเก็บพี่น้อง ไปผ่ากินมาเนี่ย โห สมาชิกหลายซะเหลือเกินตอนมากินนะ โพดโพ อีหมีก็มาพร้อม
ตรงนู้นนะ มาหยาดที่เขาเจ้ามาตา
หำตรง เจ้าอย่ากินหลายเด้อ เออ น้ำพี่หมอบ เขาเจ้าว่ากินหลายแล้วปานผีปอบเข้า เฮาสิเป็นคนนั่งท่ากิน เฮาบ่มีผ้าเนาะ
หามาการชุบมาเชื่อลงเพิ่นหามา
อันนี้เหนียว มีบ่
บ่บิ๊กผ่าคืออยู่ แม่หำน้อยผ่าหมุ่นเบิด
เอาผ้าบ่เข้าอย่างเบิ่งดูเขาเปิดค่อยเบิ่งนะโอ้ย
ได้แล้ว
ส่งนั่นโอ้ย ค่อยนะ
ตาลสดๆ นะพี่น้อง
เปิดค่อยเขาเบิ่ง